สวัสดีสมาชิกนะครับ มี TFR ครับ มังกรอิซูซุมังกรทองนะครับ จัดไปครับ คันนี้เรียกว่ามังกรแดงแล้วกันครับ ตัวนี้ตัวหูช้างนะครับ ใครสนใจนะครับ รถอยู่สารภีเชียงใหม่นะครับ 79,000 บาทนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ขออนุญาตชี้เป้านะครับ ใครกำลังหา isuzu มังกรนะครับ ตัวนี้สภาพโดยรวมแจ่มครับ สีทำมาใหม่นะครับ อยู่สารภีเชียงใหม่นะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คันนี้สภาพงามมากๆนะครับ ผมเช็คคนขายมาให้แล้วนะครับ ขายจริงมีตัวตนจริงนะครับ ใครที่ถูกใจเข้าใจนะครับ พิจารณาชอบโทรสอบถามนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ โดยรวมรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน สีทำมาใหม่นะครับ มังกรทอง ขออนุญาตเรียกมังกรแดงนะครับ มังกรแดงหูช้างนะครับ ตัวนี้ 79,000 บาท เอกสารครบพร้อมโอน ไปชมเช็คดูรถทดลองขับ ตรวจสอบเอกสารให้มั่นใจนะครับ ผมเช็คคนขับมาเบื้องต้นแล้วที่เหลือ ใครสนใจก็ไปเช็คตรวจสอบเอกสารอีกรอบให้มั่นใจนะครับ ห้ามโอนจองหรือมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เน้นให้โทรเจรจาสอบถามเช็คประวัติคนขายอีกรอบได้เลยครับ สภาพนี้พร้อมใช้ครับ ขอบคุณครับ